สวัสดีครับ ชมรถคีบมันนะครับ ไม่ใช่รถคีบมันดิรถยกมัน มันครับ หัวใหญ่มากนี่ ไปใส่10 ล้อครับ เขาเกาะนะครับ เกาะใส่ โอ้โหยกหลายกองครับ หลายกองครับ เขาเกาะใส่เขี้ยวนะครับ โอ้ยกไปทีเดียวเกือบหมดเลยนะ เกาะใส่เขี้ยวนะครับ เขี้ยวฟันไอ้ปากลูกคีบแล้วเขาต่อปากลูกคีบมาเขี้ยวออกมา ซูมให้ดูครับ มันจะไปเขี้ยวแหลมๆออกมา ต้องมีคนเกาะคนหนึ่งนะครับ คนเดินเกาะ คนขับหนึ่งคน คีบ SKS นะครับ แสงกึ่งเซอร์วิส สมบูรณ์แท็กเตอร์ครับ อากาศร้อนมากครับนี่มันครับขุดไปเยอะมากครับ เต็มเลย แต่ไม่ได้ฟันหัวนะครับ หัวใหญ่ด้วย นี่ครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ อู้ กี่ถุงไม่รู้ครับ แต่เยอะครับ เดี๋ยวไปดูตอนปลดครับ นี่ครับยก แล้วก็ปลด ไม่ออกครับ ไม่ออกครับติดเงี้ยงครับ โอ้ออกแล้ว โอ้ แบบนี้ครับ โอ้สะอาดด้วย สะอาดหมดจดแล้วครับ หัวใหญ่มาก โอ้รถคีบมันได้เยอะนะครับ ยกมาเป็นตันละมั้งนี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเก็บผ้า เก็บผ้าครับ เก็บผ้าออก เกาะอันใหม่ บางพื้นที่ก็ใช้รถไถเล็กนะครับ รถไถก็มีนะครับแต่เขาไม่ได้ใช้วันนี้ รถไถได้ยกก็ทีละกองครับแต่รถคีบนี้ ไปได้เยอะครับ โอ้แต่ดูท่าแล้ว ฟันไม่ทันนะฟันหัวไม่ทันนะมันหัวใหญ่มากครับนี่ ดูครับ มันทั้งนั้นครับนี่ เต็มนี่ มีแต่มันนะครับ เกาะแล้ว อากาศก็ร้อนมากครับมันฝนจะตก อากาศอ้าวเลยครับ ครึ้มครับ จะตกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้อยู่ จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอวัฒนานคร บ้านพร้าวครับ ป่ามันนี้อยู่บ้านพร้าวครับ นี่ครับเกาะขึ้นไป ยกขึ้นไปเกาะ โอ้ก็ถือว่าไวมากนะครับ สมัยก่อนใช้คนยกนานมากกว่าจะได้ อันนี้ก็ทำผ้าขึ้นมาแล้วก็ รถคีบก็ใช้ปากเดิมนะครับใช้ขอเกี่ยวเอา ปากคีบอ้อยแล้วครับ ก็ประหยัดนะครับไม่ต้องทำบุ้งกี่นะครับแต่ก่อนทำบุ้งกี่แล้วมัน เป็นยังไงมันจับน็อตไม่ค่อยอยู่แล้วมันชอบหลุด นี่ครับ นี่โอ้ เจ๋วครับ เจ๋วมากเจ๋วมาก เดี๋ยวดูเขายกใหม่นะครับตอนนี้ฟันหัวไม่ทันครับ โอ้โห ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว เดี๋ยวรอเขาฟันหัวครับ นี่ครับ มัน เขาบอกว่าเกษตรศาสตร์นะครับ แต่หัวใหญ่มากครับ หัวเลือเลย เกาะนะครับ เกาะใส่เกี้ยวนะครับอย่างนี้นะครับ แยกส่วนนะครับสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเกาะนี่ครับ คู่ละ โอ้ไม่ใช่ครับ เกาะยังไงไม่รู้เนี่ย อันหนึ่งเกาะนี่ครับอันนู้นเกาะ อันนู้นเกาะสามหูครับ เกาะหูเดียวครับ ฝั่งข้างนอกเกาะเส้นเดียวแล้วอันนึงก็รวบสามครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ผ้ามันเป็น โอ้ใช่ครับผ้าเป็นสี่หูครับสี่หู โอ้หลายถุงครับ อันนี้น่าจะประมาณ4 ถุง 5 ถุงครับ เราจะเกาะไปเรื่อยนะครับ นี่ครับยกครับ ยกแล้วเปิดปากครับ เปิดปากคีบครับ ร้อนมากครับวันนี้โอ้โห40 องศาแล้วมั้ง ร้อนมาก ร้อนไหมหนิว กี่องศาเนี่ย
โอ้ร้อย
ระหว่างฝนตกกับแดดออกเลือกอะไร
โอ้ฝนตกดีกว่า
ฝนตกใช่ไหม
เมื่อวานก็จะตกก็ไม่ตก
ตกธรรมดาหรือตกแบบเปียกๆไปเลย
เอาแบบตกเย็นๆพอประมาณ
ไม่เอาเปียกๆอ่ะ
นี้
โอเค
จะทำงานไม่ได้
เดี๋ยวทำงานไม่ได้ครับ วันนี้ก็จะเดินก้อยๆนะครับเพราะทำงานรายวันครับเดินสโลว์หน่อย <laughs> เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยนะครับ ร้อนมากครับ ราคามันก็ไม่รู้เท่าไหร่ครับตอนนี้ ยังไม่ได้ไปขายแต่เขาว่าอันนี้เกษตรศาสตร์นะครับพันธุ์เกษตรศาสตร์ ก็เป็นปากคีบธรรมดาเลยครับปากคีบอ้อยแล้วนี่แหละเพียงแต่ไปเชื่อมเขี้ยวครับ เห็นไหมครับเขี้ยวให้มันเกาะได้ เราเสร็จแล้วเราก็เป่าออกครับก็คีบอ้อยได้เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าเราทำถุงเนี่ยครับ ต้องเย็บถุงใส่ แต่ยกได้เยอะครับยกได้หลายกองมาก เทม เบลอเลย หัวใหญ่มากครับ โอ้ยหลุดละ สายหลุด เหมือนจะเต็มนะครับ ได้อีกกองหนึ่ง สงสัยว่าเขาจะฟันมัน หัวมันเยอะไปครับเต็มถุง เต็มถุงก็เหมือนจะยกยากครับต้องใส่พอดีหรือไม่ก็ทำถุงที่มันใหญ่กว่านี้ครับ โอ้เยอะมากครับ ดอกนี้ โอ้ร่วงครับร่วง เทมเทมเทม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับพี่ๆ ขอบคุณครับ